โยนะครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม FIFA ONLINE 4 กันอีกแล้ว นะครับผมโอเคมาเห็นไหมผมบอกคุณแล้วนะครับเห็นไหมเนี่ย โปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่เนี่ย2022นะครับแลกเชลโบนัสอีก 50% นะครับ ผมบอกคุณแล้วว่ามันต้องมาโอ้โหกูก็ไม่น่าไปรีบเลยผมรู้แล้วนะว่ามันจะมาแน่ๆแต่ผมใจร้อนไงผมนึกว่ามันมาวันที่1อะไรประมาณนั้นนะครับอันนี้ไก่ก็ขันจังเลยเนี่ย ตอนนี้ก็เพิ่งตี 2เองนะเนี่ยไก่ขันอะไร นะครับ โอ้โหแม่งมาซะไว มันมาซะไวหรือไงแล้วตังผมก็ไม่มีแล้วด้วยไง ทำไงรีวิวแล้วกันนะครับผมว่าเติม 50% นะครับโอเคผมก็ไม่ถึงกับหมดเลยนะครับตังก็พอมีอยู่บ้าง เล็กน้อยนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมมาเติมให้ดูแล้วกันนะครับว่า มันได้โบนัส 50% ยังไงนะครับผมโอเคผมเติมแล้วแล้วกันนะครับผมโอเค โอ้ผมล็อกอินแป๊บหนึ่งก่อนแล้วกัน โอเคผมล็อกอินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เติมเป็นบัตร Garena นะครับ คือเผื่อใครอยากเติมนะครับ บัตร Garena คือที่ผมมีขายนะครับผมมีบัตร Garena ขายนะครับ ใครอยากเติมก็ติดต่อมาได้นะครับผมโอเค ผมก็เติมแม่งไปเลยแล้วกันนะครับนี่นะครับ เติมไป100บาทนะครับได้มา150เชลนะครับ ถ้าเติมกับบัตรอื่นเนี่ยมันได้ไม่ถึงนะครับนอกจากเนี่ย3อันนี้นะครับ จะได้150เชลนะครับ True Money นะครับถ้าเติม100ใช่ไหมมันไม่มีถ้าเติม2อันก็ได้ไม่ถึง150ใช่ไหมมันไม่บวก นะครับเห็นไหมบัตรอื่นมันไม่บวกนะครับ อันนี้บวกปะไม่แน่ใจเหมือนกัน 50,000 บาทเลยอันนี้ นะครับมันไม่บวกนะครับนอกจากบัตร3อันนี้นะครับแต่ Garena เนี่ยมันง่ายสุด นะครับใครจะเติมก็ติดต่อมาได้นะครับผมมีขายดูดิผมเติมไป ถึง 49,900 แล้วอ่ะโอ้โหไก่ก็ขันจังเลย นะครับเติมไปถึง 45,500 แล้วอ่ะเมื่อวานแล้วด้วยเนี่ย ถ้าผมมาเติมวันนี้คุณเชื่อไหม ผมเล่นกิจกรรมเนี่ยคุ้มไปละ เสียดายจัด นะครับผมก็แลกเชลไปเลยแล้วกันนะครับ ถ้าผมเติมเมื่อวานคิดดูได้เท่าไหร่ 45,500 อ่ะ ผมเติมไปเท่าไหร่นะเมื่อวาน เติมไป500ใช่ไหม อันนี้300 300 400 500ประมาณนี้นะครับ500นี่คือแบบ ได้เพิ่มอีก 26,000 อ่ะโคตรเสียดายเลย โอ้โหมาผมเติมไป100นะครับเติม100ก็ได้บวกมาอีก 5,000 นะครับ เหมือนเราเติม150อ่ะ แต่เราใช้เงินไปแค่100บาทนะครับผมอันนี้ผมไม่น่าจะเติมถึงนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรดีนะครับโอเคผมก็ได้เติมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาดูเชลก่อนละกันเข้าอย่างนะครับตอนเที่ยงในกิจกรรมมาแน่นะ โอเคเชลเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูที่มีของอะไรบ้าง อันนี้เชลเก่าผมมีอยู่ด้วยนะไม่ใช่ดิเชลอะไร FC เก่าผมมีอยู่ด้วยนะ มาดูอะไรน่าสนใจแต่ผมไม่ได้สนใจหรอกพวกเนี้ย อันนี้ไอคอนอะไรนะ โอ้โหไอคอนเกลือมึงขายซะแพงเลย นะครับการ์ดไอคอน103เฮีย นะครับก็ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจเป็นพิเศษ นะครับรอกิจกรรมมาอย่างเดียวแหละประมาณตอนเที่ยงนะครับอันนี้ก็ ผมอัด 2:15 นะผมน่าจะนอนก่อนแล้วก็ตื่นมา กิจกรรมก็น่าจะมาละ นะครับอันนี้ก็ไม่น่าสนใจเหมือนเดิม นะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้ละกันนะครับกิจกรรมนี้ผมก็เติมไปแล้วล่ะ ผมเสียดายจัดๆเลยเมื่อวานแม่ง รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้นะครับ รู้งี้กูมาเติมวันนี้ดีกว่า นะครับเซ็งจัดเลยไม่งั้นผมคงได้ไปถึงเนี่ย ได้ไอคอนชัวร์ๆแน่นอนนะเมื่อวาน นี่ไม่เคยเปิดไอคอนเลยนะเนี่ย โอเคช่างมันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันลืมไปอีกนิดนึงนะครับฝากนี่อีกนิดนึง นะครับสำหรับนักเตะนะครับถ้าใครอยากซื้อเนี่ยช่วยหน่อยแล้วกันนะครับ ถ้าซื้อแบบซื้อไปเล่นซื้อไปตีบวกอะไรประมาณนี้แต่ถ้าแบบดึงไปเฉยๆก็ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องก็ได้นะ ถ้าซื้อไปเล่นซื้อไปอะไรก็ รบกวนแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับ2ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ต้องก็ได้นะครับรอคิวมันน้อยๆก่อน แต่ตัวนี้มันมีคิวเดียวไงผมตั้งไว้สูงสุดเลยเอาราคาลดละ ผมตั้งไว้สูงสุดเลยแล้วกันนะครับตัวนี้ ผมอยากได้ดาวิดลุยบวก8ไงมันไม่มีละ ไหนดาวิดลุยบวก8อยู่ไหนละ นี่ไงไอ้เหี้ยเมื่อวานคนซื้อไปแล้วโอ้โหเสียดายจัดนะครับเอามาทำฟูลอาร์เซนอล โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้ละกันนะครับผมเจอกันคลิปหน้าละกัน คลิปหน้าก็น่าจะเป็นกิจกรรมแหละผมมารีวิวกิจกรรมแหละมั้งคลิปหน้า นะครับว่ากิจกรรมน่าจะเป็นแบบพวกที่แบบใช้ตังค์น้อยๆปะ น่าจะมาเป็นกระดานนะถ้าผมทายไม่ผิด โอเคไปแล้วครับ